หนังสือเล่มนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ว้าว เออเอ่อที่หวีผมอันใหม่ สั่งมาใหม่
โอ้โห นั่นเสียงอะไรนะ โอ้ สงสัยจะเป็นของที่พ่อสั่งแน่นอนเลย
คุณคะ คุณจะไปไหน
อ๋อขอไปดูข้างล่างก่อน
เฮ้อแล้วแต่
ฮิฮิฮิ ไปแล้วนะ โอ้ นี่ไงกองนะ เย้กรองกอง
นี่พ่อ สั่งอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
เอาฉันสั่งไม่ได้แล้วไงเธอยังสั่งเครื่องสำอางอยู่เลย
โอ้ เฮ้ฉันขอโทษ แล้วนี่เธอสั่งอะไรหรอ
ฉันสั่งกรรไกรแต่งแต่ระแดงเด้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 งแต่งแต่ระแดงเด้งเด้ง
โอ้รับเลย
นี่มาดูข้างในกัน
นี่วันนี้พ่อจะตัดผมเหรอ ดีแล้วนะ ผมพ่อเนี่ยยาวแล้ว ไม่ได้ตัดมาหลายปีแล้วเนี่ย
อืมไม่ได้ปีหรอกเดือนพอ
เจ็ดเดือนแล้วเนี่ยยังไม่ตัดผมเลย <laughs> ไปเตรียมตัวชุดให้พร้อมมันสิ จะได้มาเตรียมพร้อมตัดผม
โอเค
นี่พ่อไม่มีเสื้อคลุม เวลาตัดผมแล้วจะหล่นมาไม่มีหรอ
ไหนพ่อเขาดูก่อน โอ้นี่ไงข้างในมีเดี๋ยวพ่อ อุ๊ย เปลี่ยนมันเลย สามสอง
<laughs> คลุมมาไว้นะพ่อ เวลาตัดผมอาจจะได้ไม่หล่น นี่ทีก้านิชา อยากจะมาดูแม่ตัดผมให้พ่อหรือเปล่า เย้ จริงเหรอคะ หนูจะไปดู อืม แม่คะ อะไรเหรอจ๊ะลูก หนูอยากจะตัดผมให้พ่อค่ะ หนูขอตัดได้ไหม เออลูกจ้าลูกแน่ใจจริงๆเหรอ ว่าจะจัดให้ตัดให้พ่อน่ะ อย่าตัดเลยนะ เดี๋ยวเผื่อตัดโดนนิ้ว แล้วก็เดี๋ยวตัดไม่สวยอีก เดี๋ยวพ่อไม่ภูมิใจ อ๋อแม่คะหนูดู YouTube เขาสอนตัดผมอ่ะ หนูดูทุกวันเลย หนูตัดเป็นอยู่แล้วค่ะ แล้วแต่นะ ต้องตัดให้สวยด้วยนะ เย้ ไหนกรรไกรล่ะคะ นี่ลูก ระวังให้ดีนะ อย่าตัดโดนผมพ่อหรือโดนหัวพ่อ แล้วก็ระวังนิ้วด้วย ค่ะ นั่งดูเลย <sighs> น่า <laughs> อยากจะทำแล้ว อยากจะตัดจริงๆ พ่อคะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวหนูตัดให้ ปริง เอาที่ยืนมาด้วยหนูจะได้ตัดได้ง่ายๆ ตัดเลย
นี่ทีก้า เฮ้ย อย่าตัดเลยนะทีก้าไปบอกให้แม่ตัดดีกว่า
ทำไมล่ะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไม่สวย พ่อกลัวไม่สวยเดี๋ยวเวลาพ่อไปทำงานมันจะไม่สวยละสิ
พ่อไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ หนูดูคลิปเยอะ หนูก็ต้องทำเป็นชุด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 ตัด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 เฮ้เสร็จแล้วค่ะ
ลูกมันไม่ใช่แบบนี้ผมพ่อ โอ้
โอ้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 
ไม่ผมฉัน
เรื่องใหญ่อีกแล้ว <sighs> คุณผู้ชมคะ ชีก้าตัดผมพ่อจนไม่มีผมหมดแล้ว <sighs> นั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ บายบาย กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะพ่อ เดี๋ยวหนูไปซื้อบิ๊กให้
โอเคจ้ะลูกบาย